สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลยแล้วผิดกฎหมายไหม ทนายตั้มเฉลยแล้ว เซลฟี่ส่วนตัวแต่ติดภาพผู้อื่น ผิดกฎหมาย PDPA หรือไม่ เชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นกฎหมายใหม่ PDPA ที่ย่อมาจากคำว่า Personal Data Protection กฎหมายใหม่ว่าด้วยการให้สิทธิเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล การสร้างมาตรฐานรักษาข้อมูลส่วนบุคคลให้ปลอดภัย นำไปใช้ถูกวัตถุประสงค์ตามคำยินยอมที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอนุญาต ล่าสุดทนายตั้มเผยความรู้ใหม่ทางกฎหมาย เกี่ยวกับ PDPA ระบุว่าตอนนี้พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวหรือ PDPA กำลังเป็นประเด็นร้อนในสังคม ในฐานะทนายออกมาแนะนำข้อกฎหมายได้ไม่หวาดกลัวกันจนเกินไป การกระทำทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจตนา การถ่ายภาพเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนำไปลงสื่อโซเชียลโดยไม่เกิดรายได้ ถือว่าไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด แต่เพื่อมารยาทอันดี ถ้าติดภาพคนอื่นแล้วเขาท้วงติงมา ควรลบเพื่อความสบายใจของบุคคลที่ไม่อยากอยู่ในรูปนะครับ การเซ็นเซอร์ก็เป็นทางออกที่ดีเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ